คาร์บอนซิ่งท่อเสียงหวาน
วันนี้เราจัดมาให้นะคะ เป็น ดี แม็ก หนึ่งจุดเก้า แอล ค่ะ
เปิดราคาไปเลยจ้าพี่วาย
สี่แสนแปดหมื่น บาท
ที่สำคัญนะคะ ได้โปรส่วนลดไปอีก
สองหมื่น บาท
ผ่อนตลอดสัญญานะคะ อยู่ที่
แปดพันหนึ่งร้อย บาท คันนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด จ้า
อ่าเดี๋ยวดูตัวรถกันเลยนะคะ
นี่นะคะ ฝาคาร์บอนนะเออ
เบามากขับก็ระวังนิดนึง
ก็ รีวิวแบบว่าเลยนะ ดาว ติ๊กต็อก เขารีวิว ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก เออฝาคาร์บอนแท้นะคะ
เออ
อันนี้นะ
ครับผม นี่ให้ดูแต่หน้าห้องเครื่องเลย
ค่ะ ลูกค้า น็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยถอดเชื่อไหมอ่ะ
ไม่เชื่อ เปลี่ยนมาทั้งบานขนาดนี้ค่ะมอกนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่อันนี้เปลี่ยนให้แล้วเนาะ
ค่ะ อ่ะ คันหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆนะคะ ตาไฟใสๆ ข้างหน้าเป็นโครเมียมนะลูกค้า อันนี้ก็ลงแม็กมานะคะ
ครับผม
เป็น สามศูนย์นะ
อ่ะอีสามศูนย์นะ
คันนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้แต่งท่อซิ่งมาด้วย เสียงท่อหวานๆเลยนะคะ มีวัดบูทหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เกียร์หกสปีดนะคะ ฟังก์ชันข้างในเป็นวิทยุนะลูกค้านะ เบาะหนังนะคะ ทำความสะอาดง่าย ระบบไฟฟ้าหมดเลย
แกะเปิดได้นะคะ บอดี้รถเดิมๆมีค้ำซีให้ด้วยเนาะ ส่วนบล็อกแม่แรงไม่มีเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ ฟังเสียงท่ออ่าชัดไหมซิ่งมากนะคะจัดทรงมาให้สีฟอร์ดเนาะ ก็เดิมๆนะคะ ทั้งคันแต่ริ้วรอยเนี่ย ก็คือรถมือสองมีอยู่แล้วเดี๋ยวเก็บงานให้เนาะ อ่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้เนาะเดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางให้จ้า
ริ่งไลน์เบอร์โทรนะคะ ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยนะ ต่างจังหวัดก็มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่
สร้อยฟินบ้าน
รับรถแน่นอน
แก้ว